นี่คือเทศกาลพีชปาล์มประจำปีในเมือง Tucurrique ประเทศคอสตาริกา มีสินค้าจากพีชปาล์มเยอะแยะมากมาย ผู้คนที่นี่นิยมกินพีชปาล์มกับมายองเนส สีเหลืองสวยจังเลย ในเทศกาลนี้จากก็ได้ลองกินอาหารท้องถิ่นที่ทำจากพีชปาล์มเยอะแยะมากมาย ซึ่งแต่ละอย่างมันทั้งแปลกแล้วก็อร่อย นอกจากได้กินอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยก็ยังมีเกษตรกรที่ขนพีชปาล์มมาจากสวนของตัวเองมาขายทั้งแบบต้มแล้วก็แบบสด พีชปาล์มต้มร้านนี้ลูกใหญ่มากแม่ค้าสอนว่าต้องเลือกลูกลายๆถึงจะอร่อย นี่ก็สายกินค่ะกินมันทุกร้าน ในเทศกาลนี้มีสินค้าที่ผลิตจากพีชปาล์มเยอะแยะมากมายและลานตาจริงๆ นี่ก็คือเค้กพีชปาล์มย่าง หวานกำลังดีและนี่ก็คือเครื่องดื่มที่ทำจากพีชปาล์มพีชปาล์มอบแห้งก็มีขายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นี่ไอศครีมพีชปาล์มแล้วก็ยังมีพีชปาล์มดองไปอีก dip พีชปาล์มก็มีสรุปงานนี้อิ่มท้องแตก